ไผ่กิมซุงพี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่อละโล หน่อละโลนะครับ ขายดีนะครับ ขั่วก็บ่ต้องขั่วโดน แถมบ่ได้ต้มนะครับพี่น้อง อย่าต้มนะครับนี่ ถ้าผู้ใดมักขมน้อยๆ เวลาแกงนะมันแซ่บนะครับ หวานบ่ชัด โอ้ย ปาด เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีดทันได้ลงสุดเลย
ตาย
จ้ะ
แม่บาดนี่ จักตัวมีดครับนี่ พอพันตัวบ่ บ่เหลือดอกเนาะ สาวพี่น้องเบิ่งดู สาว สาว ฮู้จักคำว่าสาวบ่นี่ อ๋อ ใส่งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บาท 50 2 บาท 3 บาท มีเบิดนะครับ ใส่อยู่ในนี่ แต่ว่าผมเป็นลูกตัวรวมนะครับ นี่กี่รถที่มาเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ ว่าจะเข้าท่าแต่ว่าหนึ่งไหม โอ้ย ผักสวยๆ นะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับ เอา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาสวัสดีกันเช้าๆ นะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ฝนตกดีขนาดนะครับ เบิ่งดินซุ่มขนาดนะครับ มื้อนี้ก็สิพาเฮามาเบิ่งไผ่กิมซุงนะครับ มาเบิ่งความดกของเขานะครับ หน่อหลายนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นต้นหลังบ้านผมนะครับ นี่นะครับ เบิ่งหน่อเขาหน่อใหญ่นะครับ อันนี้ก็สิปล่อยเอาแนวนะครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเฮาสั่งหน่อเฮาหลายครับ ผมบ่มีปัญญาที่สิชำทันผม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องปล่อยหน่อนี่ให้มันหลายๆ นะครับพี่น้อง ทั้งสับขายนะครับ ขายดีพร้อมนะครับ หน่อไผ่กิมซุงพุ้นนะครับ นี่ครับ ผมเอาตะไคร้นะปลูกไว้พี่น้อง มันดกแฮงนะครับ แถมรสชาติแซ่บพร้อมนะครับ ไผ่กิมซุงพี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่อละโล หน่อละโลนะครับ ขายดีนะครับ ขั่วก็บ่ต้องขั่วโดน แถมบ่ได้ต้มนะครับพี่น้อง อย่าต้มนะครับนี่ ถ้าผู้ใดมักขมน้อยๆ เวลาแกงนะมันแซ่บนะครับ กิ่งชำนั่นบ่ทันหรอกครับพี่น้อง มีแต่คนอยากได้นะครับ มันดก มันอัน เขาเอิ้นว่ามันอันนี้นะ มันหลายอีหลีครับ หน่อมันดกคัก เบิ่งเอาโลดครับ หน่อหลายนะครับ นี่ไผ่กิมซุงแล้วก็มันก็เป็นพืชที่ว่ากอบ่ใหญ่นะพี่น้อง นี่ครับ เฮาจ่งไว้ส่ำนี้ก็พอนะครับ สี่ห้าต้นนะครับ นี่ แล้วหมู่ใดที่เฮาเอาเฮ็ดกิ่งอัน ไอ้ชำมันไว้พี่น้อง เฮาก็ได้เอาลำมันไปใช้ประโยชน์อีกนะครับ นี่ ลำเนื้อหลายอีหลีครับ ฮูเขาน้อยๆ นะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้แค่เป็นกอหลังบ้านผมนะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลายๆ กอนะครับ มื้อนี้ได้พาย่างไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นกอนี่ครับ กอเดียวนะครับ มีอยู่กอเดียวหลังบ้านผมนี่แหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกอมุมหนึ่ง แล้วก็สิพาไปเบิ่งกอสวนใหญ่นะครับ ที่ 50 กอนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกกอหนึ่งนะครับ นี่กอบ่ใหญ่นะครับ กอไผ่กิมซุง อันนี้ก็กำลัง นี่ครับ จ่งเอาไว้เพื่อที่เฮาจะได้ชำให้พี่น้องเฮานะครับ มันดก หน่อหลายนะครับ เบิ่งนี่ กำลังออกอีกก็มี เห็นบ่ครับ โอ้ย เบิ่ง ถึงสับกินนะครับนี่ สับกินสับขายนะครับ อลังการขนาดพุ้นนะ ลำเขาก็ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ต้องรอจักหน่อยเด้อพี่น้อง หลายๆ คนที่สั่งมาเนี่ย เพราะว่ามันบ่คู่กันนี่หลี มันชำบ่ทันครับ มันบ่หลายกอนะ มันมีอยู่แค่ 50 กว่ากอ แล้วมันก็ออกไปเรื่อยๆ นะครับ ทั้งเฮาก็เอาไปขายนำนะครับ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์กำลังขึ้นนะครับ บักบวบ บักบวบงู เอิ้นบักงูเงี้ยวนะครับ พุ้น ทางพุ้นกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ้นอีกนะครับ ป่าใหญ่นะครับ นะครับ ทีนี้ก็สิพามาเบิ่งป่า 50 กอนะครับ อยู่นี่นะครับ เอากิ่งพันธุ์บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มันแตกขึ้นมา มันอยู่มีนะครับ ทั้งสับขาย นี่ครับ ที่เฮาที่ได้ ได้ทั้งลำมัน ได้ทั้งตามันนะครับ เฮาสิเอาไปเฮ็ดกิ่งพันธุ์ นี่นะครับ หน่อไม้กิมซุง หน่อดกอีหลีนะครับ เพีย ฮอดสามหน่อนะครับ เนี่ยเขา นี่แหละ เขาสิเอาส่วนนี้แหละครับ ไปเฮ็ดต้นพันธุ์เขานะครับ กำลังออก ก็ยามเช้าๆ พี่น้องพาเฮ็ด พาเบิ่งนะครับ เพื่ออัปเดต นี่อันนี้หล่นแล้วก็จะไปเฮ็ดค้างถั่วต่อนะครับ ถืกฝนตัดแล้วครับ มันก็ออกคักตัวบัดนี้ ออกไปเรื่อย ออกทั้งปีนะครับนี่ หน่อไผ่กิมซุงของเฮา ออกตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็พอสับไปขายนะครับนี่ ยามเช้าๆ พี่น้องย่างเลาะชมสวนนะครับ ไปนำกันนะครับ กับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับ ส่วนมากอันนี้ครับ เป็นเกษตร ปลูกหลายๆ อย่างหลายๆ แนวนะครับ ลงไปนะครับ บักม่วง อันนั้นอันนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าหน้านี้หญ้าเด้อพี่น้อง หญ้าฮ้ายอีหลี หญ้าแฮงนะครับ เฮาก็ต้องมีงัวนะครับ เกี่ยวไปให้งัวนำนะครับ เพีย หน่อละเป็นโลเลยนะครับ นี่หนึ่งต้นนะครับ เฮาสิได้นะครับ นี่ฮอยบ่าวหนึ่งมาตัดง่าไผ่เตียวไปใช้ประโยชน์ บ่ทันได้มาเอาอยู่ นี่ครับ นี่ เขาแตกไกลลำต้นเติบนะครับ แตกไกลพุ่มเติบนะครับ ขอให้มีน้ำแล้วก็ดินซุ่มจักหน่อยเขาเกิด เขาออกตลอดทั้งปีนะครับ หน่อไผ่กิมซุงนะครับ แม่มันนี่หนึ่ง สอง สามต้นเลยบัดทีนี้ นี่นะครับ นี่แบบนี้เขาจะเอาเป็นกิ่งชำนะครับพี่น้อง จ้ะ มียุมียิอยู่เพีย ปลูกไผ่เฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ใบก็เป็นปุ๋ยให้เฮาได้พร้อมนะครับ ตาสะออนนะครับ ไผ่นะครับ ไผ่ หน่อละเป็นโลนะครับ พุ้นนะ นี่กำลังปงออกมาอีก หลายนะครับ พุ้น ทางพุ้นอีก อันนี้ต้นมันน้อยพี่น้อง เฮาต้องจ่ง นี่ ให้มันได้สี่ต้นจังซี่นะครับนี่ หลังจากนั้นเฮาก็สับ ทับขายก็ได้ หรือว่าเอาไว้แต่เฮ็ดแนวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ได้หลายต้นเติบนะครับ แต่ละกอแต่ละอันมันก็สิใหญ่บ่คือกันนะครับ การเจริญเติบโตของเขาสิบ่เท่ากันปานใดนะครับ ปลูกพร้อมกัน เป็นตาสะออนนะครับพี่น้อง พี่น้องได้มาเห็นด้วยตาเปล่านี่แฮ่งตาคักนะครับ ถ้าเขาให้ผลผลิตแล้วนะ เขาให้ทั้งปีเลยนะครับ ไว้เขามีน้ำนะครับ ผมก็สิปล่อยน้ำราดแหละครับพี่น้อง ปล่อยน้ำราดให้เขานะครับ นี่ กิ่งพันธุ์มันก็บ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่หลายกอนะครับ ผมตั้งแต่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ออกแตกรากแล้วครับ 2 อาทิตย์กว่าถึงเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งนี่เหมาะเลยครับ ช่ำ 2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งครับ เหมาะ รากเขาสิเดินนะครับ แต่ว่าที่สำคัญ <laughs> กิ่งพันธุ์มันบ่หลายแหล้ว เนี่ย ค่อยมาหย่อนเอานะครับ ค่อยมาเก็บเอา ฝนฟ้าก็ดีดี ตกตลอด บ่ตกค่อยก็ตกแฮงอยู่นี่ เพีย พี่น้อง ลำ เอาไปใช้ประโยชน์ ใบก็เฮ็ดปุ๋ย หน่อก็กินนะครับ สำหรับไผ่กิมซุงนะครับ อุ้ย โอ้ น้อง น้ำดอกไม้เป็นหน่วยเสย นี่นะ ห่วย เขาเบิดแล้ว แต่ของคือเป็นหน่วยเสยเนี่ยโผ โอ้ย บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง เป็นหน่วยเสยนะเพิ่น น้ำดอกไม้เด้นี่ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาเบิ่งไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ สำหรับผู้ที่ว่าจองต้นพันธุ์ไว้ก็ใจเย็นจักหน่อยนะครับ มันหลาย ผมก็เทิงผมปลูกนำนะครับ ผมปลูกไปแล้วประมาณสิบ่ 40 กว่าหน่อ อันต้นมันบ่ครับ แล้วก็สิปลูกอีกนะครับ ปลูกรอบสวนผมด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับไผ่ ผมก็ปลูกของเจ้าของไปนำนะครับ นี่ ผมก็ชำแล้วก็ปลูกของเจ้าของนะครับ กำลังแตกยอดงามๆ นะครับ เดี๋ยวพุ้นละ มื้อหลังอีกจักหน่อยผมจะไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าผมปลูกแล้วต้นพันธุ์ที่จากสวนผมมันสิเป็นต้นงามส่ำใด โตเร็วบ่จั่งซี้นะ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผมก็เอานี่แหละครับ ต้นพันธุ์จากสวนผมนี่แหละครับ ชำไว้พี่ให้น้องนะครับ สำหรับผู้ที่ได้เพิ่นสั่งไปปลูกนะครับ น่าปลูกครับ ไผ่กิมซุงนี่ มันปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้แม่พี่น้อง มันบ่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ลำมันเฮาก็เอาไปเฮ็ดเป็นรั้ว รั้วสวนประดับก็ได้นะครับ เป็นรั้ว เป็น โอ้ ได้ทุกชนิดนะครับ เอาไปเฮ็ดข้างบักถั่วบักหยังก็ได้ ถ้าเป็นข้างบักถั่วมันก็ได้โดนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่นะครับ หนาตึ๊ดนะครับ ฮูบ่มีเลยนี่ ใหญ่กว่าแขนผมนะครับ ลำนี่ ถ้าเฮาไปเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังนะครับ ตีแปะเฮ็ดรั้วสวยประดับเป็นสวยๆ นะครับ ผมคาดว่าบ่ต่ำกว่า 3-4 ปีพุ้นว่า ถ้าบ่ว่าได้โดนกว่านั้นนะครับ ความคงทนของเขานะครับ มันหนาอีหลี บ่คือจั่งไม้ลวกธรรมดานะครับ อันนี้ผลผลิตก็เริ่มสิออกปีแรกนะครับ แล้วก็สิออกตลอดนะครับ แล้วเฮาก็แต่งกิ่งเอาในระหว่างนั้นนะครับ แต่งกิ่งตลอด โดนๆ ได้แต่งนะครับ มันบ่ได้แต่งอันแบบถี่ๆ ปานใดนะครับ เฮาย่างมาเบิ่ง โอ้ มันหกตา เฮาก็แต่งกิ่ง แต่งกิ่งเสร็จเฮาก็นี่แหละครับ เอาใส่โคนมันนี่แหละ ใบเขาก็สิร่วงนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นหยังไป บ่ยากนะครับ มีกรรไกร มีตัดกิ่งมาแค่นั้นแหละ ก็ได้แล้ว นี่ครับ มันก็ 50 กอเด้อครับ <laughs> บ่ได้หลายได้อยู่นี่ แต่ว่าก็โครงการปลูกเพิ่มอีกนะครับ ค่อยๆ ชำไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อย อู้ กิ่งนี้ได้แล้วนี่พี่น้อง นี่กิ่งที่เหมาะ สองกิ่งเลยนี่ ได้แล้วนี่ เดี๋ยวเลื่อยมานะครับ ได้แล้วสอง นี่ สวยๆ เลยครับนี่ งามมาก ได้หลายกิ่งแล้วครับ ปู้นทางปู้นก็ได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็หลายๆ คนอาจจะได้ประโยชน์นะครับ ในการเฮ็ดเกษตรยามเช้าๆ นะครับ ก็บ่ทันได้สวยปานใดนะครับ ก็สิได้สับต้นกล้วยลงกระจับนะครับ สิไปส่งเอฟซีอยู่เชียงยืนนะครับ เพิ่นเอาต้นกล้วยแล้วก็ต้นกระจับ ข่าตะไคร้นะครับ เพิ่นเอาหลาย เพิ่นก็เลยให้ไปส่งอยู่สวนเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรคือกันแหละพี่น้อง เช้านี้ผมก็เนี่ยครับ สิได้เอาไปส่งเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้พอ โควตามันหลายอย่างพี่น้อง ผมก็ต้องเอายามเช้าแล้ว ซามแดดบ่ทันฮ้อนนะครับ ก็เลยว่าเห็นหน่อไผ่ช่วงนี้มันกำลังหลายนะครับ ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่ง มันดกอีหลี หลายคักพร้อม แล้วก็เป็นไม้ที่สวยนะครับ บ่ต้นใหญ่จนเกินไปนะครับ ลำก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ น่าปลูกครับ ไผ่กิมซุงนี่อีหลี แซ่บ ออกตลอดทั้งปี ทนแล้งนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ